บ่ผมสิมาพิสูจน์ให้พ่อแม่พี่น้องได้เห็นนะครับมื้อนี้ครับผมก่อนอื่นก็ขออนุญาตอำนวยอวยพรให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับที่กดติดตามรับชมกด Subscribe ผมผมก็ขอบคุณหลายหลายครับผมเฮาสิก้าวไปหา หนึ่งแสน Subscribe ด้วยกันนะครับผมปีนี้ครับเนาะปีนี้ปีหกสี่ครับผม มองนี่สงสัยมีรถบรรทุกมาเอาของเพิ่นไปหลายรอบแล้วครับนี่ โอ้ครับเพิ่นว่า ผมสิมาพิสูจน์ว่ามื้อนี้หยกฟาร์มเพิ่นสิมีพันธุ์หญ้าขายตลอดปีอีหลีบ่ครับผมมา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะหยกฟาร์มค่ะ อรณีสำราญรื่นค่ะ จำหน่ายพันธุ์หญ้าค่ะ
เอามามารอบนี้ปีใหม่เลยครับผมปีสองห้าหกสี่ครับหยกมีหยังฝากให้พี่น้องหรือว่าให้ไผก็ตามครับที่ได้มาเยือนเนาะหยกฟาร์มนะเอาเลยครับผมอวยพรเลยครับผม
จ้า จ้าก่อนอื่นก็สวัสดีปีใหม่เด้อจ้า ปีนี้ปีงัวเนาะจ้า ให้เป็นปีทองของเกษตรกรและก็ของทุกๆคนจ้า ให้สุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแรงเจริญรุ่งเรืองเฮ็ดหยังก็ให้ทำมาค้าขึ้นจ้า สำหรับไอ้การปลูกหญ้าเด้อจ้า ฤดูหนาวนี่เหมาะกับการเพาะปลูกจ้า แต่ว่าต้องมีน้ำจ้า คันผู้ใดบ่มีอยู่นอกเขตชลประทานก็ต้องได้เจาะน้ำจ้า เพราะว่าฤดูหนาวนี่มันเป็นฤดูที่ดินมันบ่แน่นเด้อจ้า อัตราการงอก อัตราการงอกสิงอกดีจ้า แต่ว่า มันสิงอกช้ากว่าฤดูหนาวจ้า เพราะอากาศมันเย็น การเจริญเติบโตปกติคันหน้าฝน มันจะงอกสักมื้อละประมาณเส้นสองเส้น แต่ว่าคันฤดูหนาวก็จะช้ากว่านั้นจ้ะ อาจจะสามมื้อเส้นหนึ่งสิจ้ะ
ครับ
แต่ว่าอัตราการเกิดคือเกิดดี แต่ว่าต้องมีน้ำจ้ะ
ครับโอ้อันนี้อันนี้ให้เคล็ดลับใจเกษตรกรเลยเนาะอยู่อยู่ในมือหยกฟาร์มหยกฟาร์มตอนนี้คือหยังครับนี่
จ้ะ อยู่ในมือเป็น พันธุ์หวานอิสราเอลจ้ะ
โอ้หญ้าหวานอิสราเอล
พันธุ์นี้เป็นพันธุ์ฮอตฮิตพันธุ์ท็อปในประเภทหญ้าเลยจ้ะพวกตระกูลเนเปียจ้ะเพราะว่า
อืม อือหืออือหือ
หญ้าหวานนี่จ้ะ หญ้าหวานลำต้นจะอ่อนจ้ะ นี่เบิ่งใบมัน
อืมขนาดขนาดว่าเฮาเฮาหนาวเนาะหนาแล้งเนาะยังกรุบกรอบกรุบกรอบอยู่ครับผม
นี่จ้ะ จ้ะ อันนี้ละจ้ะลำต้นของหญ้าหวานใบเขาจะหลาย ใบเขาจะกรอบจ้ะ คอเขาจะที แล้วลำต้นเขาแม่จ้ะมันอ่อนหักได้
ครับโอ้แตกโคบๆเลยครับนะฮะ
จ้ะ
อ
มันจะอ่อนละใบืเขามันหลายที่สำคัญคือเขาแตกกอดีกว่าทุกสายพันธุ์จ้ะหญ้าหวาน
ม ครับ ครับ
สารอาหารหลายกว่าหมู่พร้อม แล้วก็ที่สำคัญคือเขาสามารถควบคุมวัชพืชได้ด้วยตัวเขาเอง เพราะว่าเขาแตกกอดี
อืม
ขอเขาทีเขาคุ้มแสงได้
อือหือ อือหือ
จ้ะ
ครับ
สัตว์กินแล้วสุขภาพดี
โอ้โห
อ้วน ประหยัดต้นทุน
โอ้เห็นว่าอย่าว่าแต่อย่าว่าแต่สัตว์นะครับคนก็กินได้ครับว่าซั่นว่า <chuckles>
<laughs> จ้า เดี๋ยวพาลูกไปเบิ่งแปลงอ่อนๆแห้งเป็นตะกินจ้า
อื มโอ้โหอันนี้ก็อ่าของของหยกก็ยังมีภารกิจตรงนี้อยู่ตลอด
จ้า ก็คือท่อนพันธุ์ก็คือท่อนพันธุ์ก็มีจำหน่ายตลอดปีจ้า
ครับ
ก็สิมีพันธุ์อันนี้พันธุ์หวานอิสราเอล พันธุ์เนเปียปากช่องหนึ่ง
อืม
พันธุ์นรกจักรพรรดิ แล้วก็พันธุ์เนเปียแค่ แต่ว่าตอนนี้สิมีอีกสายพันธุ์หนึ่งจ้า สายพันธุ์ใหม่ เนเปียไทยเขินซุปเปอร์ลีฟ หรือว่าพันธุ์เขา
โอ้ย อยากอยากอยากมาเบิ่งอยู่สักหลายหลายเทื่ออยู่ครับ
จ้า <laughs>
<chuckles> จักสิเป็นจั่งใดครับผม
จ้า อันนี้คือจัง
ได้ยินกิตติศัพท์มาโดนแล้ว
จ้า คือจังข้าวโพดเลยจ้า คันปลูกต่อที่แรกสิคือข้าวโพด
อื
จ้า แต่ว่าเขาฤดูหนาวเขาสิออกดอกไวซื่อจ้า
ม
คันฤดูอื่นนี่ก็คือเขาอัตราการเจริญเติบโตสิดีกว่าทุกสายพันธุ์
อือหือ
ใบยาวใบอ่อนจ้ะ
อือหือ
แต่ว่าคอเขาหันบ่ได้บ่ได้ที่คือหญ้าหวาน
อัน ครับอันอันนี้ทีมงานยังบ่ได้มาเฮ็ดงานบ่ครับหรือจั่งใดครับ
ทีมงานค่าอยู่อีกฝั่งหนึ่งจ้ะ
อ๋ออีกฝั่งหนึ่งเนาะ โอ้ครับพี่น้องผมให้เบิ่งอันหนึ่งครับนี่ครับ
อ๋อ มีด มีด มีดกันลานเนี่ย
ผมผมตั้ง ผมตั้งให้เลยครับนี่ ตั้งต่อ เงินล้านครับ ผมว่าจังซั่นเหรอครับ ปังตอเงินล้าน
สาธิตเอาเอาเล่หลายเอาเล่หลายย่ำย่ำหลายแม่จ้าก็ต้องได้ใส่มีดหลาย
เอาอีหลีบ่ครับ อ๋อ นั่น นั่น โอ้ ปังตอเงินล้านครับพี่น้องครับ ผมได้ว่าเหรียญนะครับ เห็นอยู่ใน
คอนคอนคอน
อยู่ใน Facebook นะไอ้ยกขายอย่างนะครับ มีอย่างนะ
มีดจะไอ
เนี่ย มีดเฉาะมีดซับหญ้าบ่
มีดจ้ารุ่นยิ่งฟันยิ่งรวยจ้า
ขายดีเลยบ่นี้
แมนจ้าคมเข่าละกะหมานพร้อมจ้าหมูลังคนแม่จ้า
โอ้
บอกว่าแค่สั่งซื้อๆกับแบบว่าหมานที่โชคแม่จ้า
อืม <laughs> เป็น เป็นเรื่องแบบ
ดาบกยาสิทธิ์
จะเป็น เป็นเรื่องโจ๊กแต่ว่ามัน มันบ่น่าเชื่อเลยครับ มันเป็นหลายๆอย่างครับที่ยังมี
เพราะว่าทุกคนที่ซื้อไปก็สิมีพลังเด้อจ้ารู้สึกว่ายิ่งฟันเลยมันแฮงได้เงิน
ครับ นี่ครับผม พี่น้องเพิ่นก็ยังเฮ็ดคือเก่าอยู่ครับผม บ่ต้องห่วงเนาะที่นี่ ครับผม
จ้านี่แหละจ้าพันธุ์เนเปียไทยเกิดซุปเปอร์ลิฟสายพันธุ์ใหม่จ้า
เอ้าเหรอ มัน
ฤดูฤดูนี่เป็นฤดูออกดอกของเขาจ้ะเขาเลยลำต้นน้อย
บัดบัดนี้บัดนี้ลำ ลำต้น อ๋อมัน
จ้ะ
ลำต้นมันคือ มันคือห่างเลยครับ มันคือกว้างเลย มันคือยาวเลยครับ
มัน นี่แหละจ้ะเพราะว่าขอมันห่างเพราะว่าอัตราการเจริญเติบโตเขาสิยาวกว่าทุกสายพันธุ์การยืดโตได้ไหมจ้ะทุกสายพันธุ์สายพันธุ์นี่สิใหญ่ไวกว่าหมู่จ้ะลางคนนี่ยี่สิบห้ามือเพิ่นก็ตัดขายแล้วตัดข้างถนนแล้วนะจ้ะ
ขออนุญาตเบิ่งสักก่อนนะ อืม อืม เอาเอาปิด ปิดไว้ก่อน อันนี้ปิดไว้ก่อน ของดีอย่าเผา อย่าเผา เพื่อผู้ใดสนใจก็หลังไมค์กับหยกก็ได้เนาะ
จ้ะ
ครับ เครื่องจักรสีดังสักหน่อยนึงครับผม พอได้เห็นครับผม นี่ครับ ยังใหม่ๆเลย เพิ่นมาเอามาใหม่ๆเลย นี่ครับ อันนี้ก็คือ
สาธิต
เพื่อ เพื่อพี่น้องบ่ฮู้ครับ แนะนำแน่นี่
จ้า
ปกติไอ้ถ้าถ้าเพิ่นยังบ่ทันได้เบิ่งคลิปแรกเนาะ
อันนี้คือเป็นยาซับ จ้าจ้า
ว่าเฮาเฮ็ดหยังแน่นี่ครับผม
จ้าอันนี้คือเป็นยาแปรรูปนะจ้าเป็นยาซับคือพันธุ์เนเปียปากช่องหนึ่งกับเนเปียไอ้นรกจักรพรรดิเพราะว่าเวลาต้นมันสูงกับประมาณสองเมตรกว่าถึงสามเมตรเขาก็จะเอารถนี่แหละจ้าไปซับมาเลย
ครับ
พันยาซับแบบนี้กินได้ร้อยเปอร์เซ็นต์จ้ามันจะบ่เกิดการสะบัดทิ้ง
อือหือ อือหือ
จ้า
โอ้ นี่ครับหอมหอมเลยครับกินกินหญ้าแบบหญ้าสดๆแล้วเหมือนเขาถือย่ำเนาะถือซับเนาะ
จ้า จ้าหอม หอมเลย น้ำตาลคล้ายๆว่ามันมีน้ำกินน้ำตาลน้ำเลยจ้ะ
อืมเป็นเนเปียเนาะ
ใช่ไหมจ้ะ เป็นเนเปียกับนรกจักรพรรดิเนเปียปากช่องหนึ่งกับนรกจักรพรรดิจ้ะ
ผสมกันเลยเพราะว่าลำต้นมันใหญ่เนาะ
แม่จ้ะสองสายพันธุ์นี้ที่เขาจะไม่เห็นแบบนี้จ้ะ
ครับบัดนี้
มันสามารถเก็บได้โดด
บัดนี้เฮาก็เอามา
จ้ะบรรจุภัณฑ์รถเขาไปตัดได้แปลงเลยค่ะตรงนี้บรรจุภัณฑ์จ้ะ
ครับผม มันจูใส่กระสอบนี่เนาะครับเนาะ
จ้ะ
ข้างในนี่ก็สิมี
พลาสติกข้างใน
อ่าพลาสติกหุ้มเนาะ
จ้ะ
นะครับ เดี๋ยวเบิ่งอ้ายเพิ่นเด้อว่าเพิ่นสิแม่นบ่
แล้วที่ตรงวะ
กระสอบหนึงจักจักกิโล
สามสิบกิโลจ้ะ
สามสิบกิโลพี่น้อง พูดนะ โอ้โห อย่าว่าดอกครับ <laughs> บ่ได้เตรียมมาเลยเด้อครับ โอ้ย โดยอาชีพเลยนะครับ
มัน มันตอนมันพอดีจ้ะ
บัดนี้ อ่า ผมรบกวนตามมาแน่ครับ
จ้ะบันทึกที่นี่กับเอามา
เฮาเฮา เฮาได้ปรุงแต่งปรุงรสหยังบ่ครับ
อันนี้มีแต่หญ้าร้อยเปอร์เซ็นต์เลยจ้ะ
ครับผม
หญ้าอย่างเดียวจ้ะ
อ่า บัดนี้เรียบร้อยแล้วปุ๊บนะครับเมื่อเฮาหน้าปุ๊บอ่ะ
เออมา มาดูดอากาศจ้ะ
ครับ ครับ
อื
นี่ครับ เมื่อนี้ผมถ่ายวิดีโอ สี่ เค เลยนะครับพี่น้องครับความคมชัด สูงสุดของกล้องเลยครับนี่ผมอยากให้พี่น้องเบิ่ง
นี่แหละ นี่แหละจ้ะ
นะครับโอ
สุญญากาศเลย
้นะครับผมสามสิบกิโลกรัม
ลดพื้นที่ลงพร้อมจ้ะเก็บยืดอายุการเก็บรักษาพร้อม
ครับบันนี้เขาขายกระสอบละจักบาทครับผมเนี่ย
สามสิบโลห้าสิบบาทจ้ะ
สามสิบกิโลกระสอบนี้พี่น้องครับห้าสิบบาทครับผมสามสิบกิโลพี่น้องเพื่อนเอาไปแล้วปุ๊บเอาไปให้กินได้เลยบ่ครับ
จ้ะ แม่นจ้ะเพิ่นก็เอาไปเปิดกินเลยแล้วก็เวียนเวียนเวียนไปจ้ะ
ให้ให้งัวเลยครับบ่แม่นให้เจ้าของกินได้ไหม <laughs> ได้ยินเอาไปเปิดกินเลยเลย
จ้ะ จ้ะกับลูกค้าส่วนมากกับงัวนมงัวเนื้อแพะจ้ะ
อ๋อบัดนี้ผมเริ่มฟังไหมครับเมื่อกี้ว่าเขาสามารถเก็บแบบนี้ได้โดนปะไดครับ
อันนี้เนี่ยต้นหญ้ามันเกือบสามเมตรจ้ะเพิ่งเก็บได้เกือบเดือนจ้ะ
โอ้ประมาณหนึ่งเดือนแต่ว่า
จ้ะ
เคยถามพี่น้องมาว่ากระสอบหนึ่งเพิ่นเอาซื้อไปเพิ่นกักตุนไว้จัก
บ่พอจักเทื่อจ้ะบ่บ่บ่ถึงเดือนจักคนจ้ะ
อ๋อบ่ถึงเดือนจักคนครับเออบ่ต้องห่วงเลยครับนี่ครับ
อาทิตย์สองอาทิตย์ก็เบิดจ้ะ
โอ้ง่ายแท้ นะครับ ก็ต้องให้คนยกครับ อันนี้ส่งใส่ครับนี่
อันนี้ส่งไอ้ แล้วละเรื่องสามล้อไปจ้ะ
อ๋ออันนี้รถเขาเองนะครับ
จ้ะเพราะว่าเขาก็มีหญ้าเต็มหกล้อจ้ะอันนี้ลูกค้าเป็นเกือบ
อ๋อมีมี มีบริการส่งจังไดครับผมนี่
อันนี้คือคิดค่าน้ำมันต่างหากจ้ะ
ว่ามาเลยครับ ไก่สุดนี่เอาไปใส่ครับไก่สุด
ก็เคยมีสกลอุดร
สกลนครก็เคยไปบ่อุดร
จ้ะแต่ว่าคันนั้นคันรถหกล้อไปส่งเองก็สิมีทั้งหนองคาย
อืม อ๋อ
มีทั้งบึงกาฬแล้วก็เคยมีส่งลาวจ้ะ
ส่งเล่ากับเคยไป
อาจารย์แปมจ้ะอาจารย์แปมผู้เล่าพันหยาบานไม่ผูกอยู่แล้วจ้ะ
โอ
เราเป็นคนหาลูกค้าทางลาวให้เลย
้ อันนี้ chopper ใหม่เพื่อนนี่ครับพี่น้องครับ อืมยกได้น้ำไหมครับนี่
จ้า
ได้ได้มาโดนไปเนี่ยตัวนี้
อัน อันนี้ได้มาก็เกือบปีแล้วจ้าเพราะว่าเครื่องเก่ามันใส่งานทุกมื้อมันก็เลย
ใส่งานหนักว่างานดอกครับเนาะ
<laughs> มันก็เลยเกิดการสึกหรอจ้าซ่อมแล้วซ่อมอีก
โอ้ยี่ห้อ ยี่ห้ออย่างเนาะพี่น้องนี่
ยี่ห้อชักติมันนี่แหละจ้า
ชักติมันชักติมันเนาะครับนี่ครับ
จ้า ของโชคโชคประเสริฐเป็นผู้นำเขาจ้าอันนี้ของอินเดียจ้า
ของอินเดียเนาะครับ
ตั้งแต่จ้าตั้งแต่ช่วงมีโควิดมานี่ก็มีปัญหาเรื่องอะไรจ้าเพราะว่ามันเดินทางบ่สะดวก
อื ม ครับแต่ว่าใส่ดีเลยมันบ่ครับนี่
แม่นจ้ายี่ห้อนี้บ่ต้องปรับปรุงแต่งอย่างมาจ้าซื้อมาประกอบแล้วก็ใส่งานได้เลยจ้ะบางยี่ห้อที่เขาเคยเห็นซื้อมาแล้วได้แต่งหนึ่งช่วงสองช่วงสามช่วงได้แต่งหมดจ้ะ
ครับผม ครับ มันแค้นค้ำเข่าวะครับนี่
อันนี้ส่วนหน่อยจ้ะ
ต้นหน่อยเนาะ
ฤดูฝนจะแค้นดูเพราะว่าความชื้นหลายจ้ะ
<laughs> บอกบอกพี่น้องได้ว่าราคาอะไรไปได้ครับตัวนี้ครับ
ราคาอันนี้สองแสนจ้ะ
สองแสนเนาะราคามาตรฐานเนาะ
นี่แล้วจ้ะ แม่นจ้ะ
ราคามาตรฐานโดยประมาณนี้นะครับเพื่อพี่น้องสนใจ
จ้ะแต่ว่าก็คุ้มคุ้มค่าจ้ะเพราะเหล็กเขาเจ้าเหล็กมันดีจ้ะ
นะครับ อืมพี่น้องเบิ้งนะครับนี่
แล้วก็ชิ้นงานก็งาม
ยี่ห้อยี่ห้อนี้นะครับผม
จ้ะ
ต้องถามคนใส่ทุกมือครับพี่น้องจะได้หูว่ามันดีอีหลีบ่เนาะ
จ้ะ อันนี้มันบ่แม่นว่าใส่แค่มื้อละชั่วโมงสองชั่วโมงจ้ะขันย่ามยาหลายคือแต่เช้าจนค่ำแต่เช้าจนค่ำ
ครับ จัก จักรอบบ่รู้
แม่นจ้ะ
จนมันเมื่อยนะครับ
แม่นจ้ะจน
นี่ครับผมของดีครับผมพี่น้องครับ ของดีคู่กับ อ่าคนเลี้ยงงัวเลี้ยงควายครับผมขาดบ่ได้เลยครับตัวนี้ครับเป็นเฟืองก้อนครับพี่น้องครับ เอาไว้สำหรับ อ่าไว้เลี้ยงงัวควายนะครับหรือว่าสิให้ยามแลงก็ได้ครับผมควายก็ได้เนาะเพิ่นสิได้กินเล่นเฮ็ดให้ท้องไส้เพิ่นระบบการย่อยอาหารดีนะครับและก็เฮ็ดให้เพิ่นบ่ขี้ไหลนำเด้ครับผมเพิ่นก็แบ่งขายได้พี่น้องแต่ว่างัวอยู่นี่ผมยอมรับอย่างหนึ่งครับว่าสุขภาพดีหลายครับเนื้อหนังมังสาดีครับผมนะผู้บ่าวน้อยครับพี่น้องครับ เพิ่นขายเด้ครับเพิ่นขายเด้แต่ว่าจะได้ก็ติดต่อเพิ่นก็ได้ครับ
อันนี้
เป็นการออมออมออมทรัพย์ <laughs> ออมสินอย่างหนึ่งครับพี่น้องครับมูลค่ากับบ่ต้องห่วงเลยครับนี่มีจักโตนะครับอยู่นี่
หมดสามข้อนี่ก็เกือบหกสิบโตจ้ะ
เกือบหกสิบตัวแล้วพี่น้องครับอันนี้ก็เป็น
ทั้งตัวน้อยตัวใหญ่จ้ะ
เป็นงัวแม่เนาะเพิ่นก็ทยอยซื้อเข้ามาครับมีทุกอย่างครับฝั่งนี้มีชาโลเล่นะครับฝั่งโน้นครับนะมีเลือดชาโลเล่นำแล้วก็มีนะครับบามันนะครับโอ้นั่นไอ้ผู้บ่าวน้อยผู้สาวน้อยเขาได้เกิดครับอยู่ข้างในผู้ใดอยากอยากได้งัวก็ลองคุยคุยเพิ่นเบิ่งครับผมแต่ว่าเพิ่นคุยถือกันกับเพิ่นก็สิหายอยู่ละมั้งครับ <laughs> นี่ครับพี่น้องครับเป็นปรากฏการณ์อันนึงใน
จ้า
Facebook ของหยกฟาร์มครับ <laughs> เอาเป็นอีหยังบ่รู้ครับผมให้ยกเพิ่นบอกกันได้ครับ
จ้าอันนี้เป็นอาวุธทำเงินนะจ้าเป็นมีดตัดหญ้าจ้าเพราะว่าคันแห้งตัดหลายแห้งได้เงินหลายจ้าบางคนเพิ่นก็บ่ตัดหญ้าเพิ่นเอาไปตัดแนวอื่นแต่ว่าสามารถพอถางป่าออกแล้วเพิ่นสามารถเฮ็ดปลูกพืชผลผลิตได้นะจ้าทั้งกินทั้งขายก็ได้
อืม
อันนี้คือเดี๋ยวจ้ามีดทำเงินจ้า
มีทำเงินมันมันมีจุดเด่นจังไดครับตรงนี้ครับ
อันนี้คือ
เฮา
หนึ่งเบา
อือฮึ
เบาบางแล้วก็คม
อือฮึ
แล้วก็ที่สำคัญคือเขาต่อด้ามออกมาแล้วก็พันอย่างในจ้ะมันจะ
ครับ
คล้ายๆว่าใช้คล่องมือแบบปลอดภัยกับ
อันอันนี้เฮาเฮาได้มา modify เพิ่มเติมแม่นบ่จากอันเก่าอ๋อ
แม่นจ้ะ จ้ะ คันเฮาซื้อมาบ่เฮ็ดหยังเลยมันโอกาสที่จะทำลายตัวเฮามีจ้ะ
เอ้าเหรอครับ
เพราะเฮ็ดแบบนี้ลงคาถาแล้วมันจะบ่ถึกตัวเฮา
ลงคาถานำอีกนะพี่น้องครับ <laughs> คือว่าของเล่นนะครับนี่โอ้ครับมีมีคนสั่งซื้อบ่นี่อยู่อยู่ Facebook
จ้ะ จ้าก็มีคนอยากได้นำจ้าเพิ่นก็สั่งจ้ะ
เอาเอาเอาจัง
บางคนเพิ่นบ่รู้จักเพิ่นก็ใส่เกี่ยวกับใส่มีดตรงๆน่ะแม่จ้ามันจะหนักคันแบบนี้มันง่ายมันสะดวกแล้วก็ตัดได้เร็ว
อื ม อืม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 บ่น่าเชื่อเนาะเอาผู้ใดสนใจจังค่อยหลังไมค์ตามเบอร์โทรที่ผมจะให้ตอนท้ายคลิปนี้ก็ได้ครับผมได้ครับโอ้เบาอีหลีครับ
จ้า จ้าจ้าสอบถามได้จ้า จ้าเบาแล้วมันบ่ต้องออกแห้งหลายแม่จ้า
เอ้าคือเบาเด้
เอาเอาอาจารย์สิอยู่
แม่สวัสดีครับสวัสดีปีใหม่ครับแม่ครับ
จ้า สวัสดีจ้า
โอ้ยมาหยังครับนี่เห็นนั่งข้างพุ่นเมื่อกี้นี่
อันแม่เขามาเบิ่งแม่อัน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 บ้านไส้ท่องกลาง
สมบัติสมบัติ
มาเบิ่งสมบัติแม่
อันอันนี้เป็นเฟอร์รี่ส่วนตัวแม่นบ่ครับคุณแม่
โต๊ะแก แม่นอันนี้เบ้นส่วนตัว
ครับ เอาจังไหนปีใหม่แล้วคุณแม่อวยพรให้ลูกให้หลานได้ครับผม
จ้า
ปีใหม่
จ้าสาธุเด
จังหน่อยนึง้
อขอให้อาจารย์นี่ล่ะให้เจริญรุ่งเรืองเด้อปรารถนาสิ่งใดก็ได้สมความมุ่งมา่ปรารถนาอย่าเจ็บอย่าไข้ อย่าป่วยอย่าหยังปรารถนาให้เงินทองไหลมาก็ไหลมาเทมาไหลมาเทมาเด้อเงินทองเอ้ยมาหาอาจารย์นำเด้อสา
โอ้ขอบคุณครับคุณแม่ครับพรอันประเสริฐขอบคุณหลายๆครับผมโอ้
ธุ จ้า
อ่ะเดี๋ยวสิไปปาดพักให้อาจารย์
พอได้หยอกพอได้หยอกคุณแม่ครับ เมื่อกี้เห็นเพิ่นมีผิงไฟเลยครับพี่
จ้า
โอ้
น้องครับทั้งนั้นครับเพิ่น
ข้าเจ้าอายุเมียงนอกแม่เจ้าก็คือนางอยู่นี่แม่
โอ้หลุมด้วยครับหลุมด้วยครับ
คนบ่เป็นคือหลานเด้บ้านหน่อยๆมันเฮ็ดไปเป็นเด้
พนักงานประจำเนาะ
อ๋อมีหลานไอ้เข็นให้น้ำบ่ครับ
อีคิวสั่งเป็นผู้เข็น
แม่น
แล้วแล้วแล้วมีมีมีบางเทื่อหลานมันขี้ข้าน
ประจำจ้ะ
บ่บ่
มันมันแกล้งบ่
บ่แจ้งจักเที่ย
โอ้บ่ผมว่า
มีแต่เฮ็ดน้ำยาดีๆมันบ่แจ้ง
โอ้นี่ครับมองอยู่คุณแม่เพิ่นครับว่าแม่นเมืองนอกเพิ่นว่านี่ครับนี่ มีเสาผิงแล้วนะพี่น้องครับวันนี้ครับ
มันสิมันสิคือข้าวโพดจ้ะ
อืม อ๋ออันนี้อันนี้คือไทยเกิดซุปเปอร์ลิฟพี่ว่าบ่ครับ
แม่นจ้ะใบมันสียาวมันสีอ่อน
โอ้เบิ่งเบิ่งเบิ่งครับเบิ่งเบิ่งเบิ่งเพิ่นเพิ่นลุ่มกันแล้วครับโอ้นี่ครับผมอันนี้ผมเพิ่งหัวแต่เห็นนะครับนี่เป็นโรงเรือนหลังไม้เพิ่นครับผมหลังคามีเพิ่นชีตอย่างดีเลยครับผมเพิ่นบ่อึดเงินอ่ะนะพี่น้อง
เอา โอ้อึดอยู่จ้ะอึดอยู่
เพิ่นก็เลยสร้างไว้โอ้นี่ครับเป็นงัวสาวด้วยครับนี่เนาะนี่
จ้าจ้า
สองสองตัวนี่แดง
จ้า
แดงจนแสบตาเลยครับพี่น้องขายบ่ครับนี่บ่ขายหรอมั้ง
ไอ้ ถ้าเก็บไปเป็นแม่พันธุ์กันจ้า
เออหูงามๆเนาะแต่ว่ามีนะครับของหยกฟาร์มเพิ่นก็ยังคือเก่าอยู่แม่นบ่ถ้ามีงัวมีหยังเอาฝากได้เลยครับผมงัว
จ้าก็เฮ็ดคือเก่าจ้าจ้า จ้าค่ะฝากเด้อจ้าคันผู้ใดอยากเข้ามาเบิ่งก็ยินดีต้อนรับเด้อจ้างัวก็มีเทิงตัวขายหรือตัวเก็บบางตัวก็เก็บไว้เป็นแม่พันธุ์จ้าแต่ว่าก็ยินดีแบ่งปันจ้า
ครับตอนนี้งัวเฮามีหลายร้อยแล้วครับนี่
อ๋องัวเฮาก็ประมาณเกือบหกสิบตัวจ้า
จักตัวครับนี่ หกสิบตัวแล้วเนาะกับมีออกมีเขาโอ้นี่ครับนี่ผู้สาวหน่อยครับนะครับอือหือฟังนี่ก็เลี้ยวมาแล้วครับเนี่ยเป็น
จ้า จ้า อ่ะ
งัวแม่ครับ
พันธุ์หญ้าเฮาก็สิมีพันธุ์เนเปียแคะเนเปียปากช่องหนึ่งนรกจักรพรรดิเนเปียท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟแล้วก็หญ้าหวานอิสราเอลจ้ามีห้าสายพันธุ์จ้าแต่ว่าคันผู้ใดอยากได้หญ้าสดหรือว่าหญ้าหมักก็รบกวนโทรมาก่อนจ้าเพราะว่าบางช่วงคือจังฤดูหนาวนี่แหละจ้ามันใหญ่นำบ่ทันจ้าแต่ว่าคันท่อนพันธุ์ก็คือแทบมีแทบตลอดปีเลยจ้า
ครับพื้นพื้นที่ของของยกดูแลเนี่ยจักไรครับกับกับกลุ่ม
พื้นที่ของเฮา จ้าของเฮาเองกับที่เฮาเซาเฮ็ดเฉพาะในครัวเรือนเฮาก็ประมาณเกือบร้อยไร่จ้ะในชุมชนเฮาก็เป็นพันไร่จ้ะ
แม่นบ่ครับ อ่า เป็นพันไรเนาะบ่ต้องห่วง
แล้วก็ชุมชนข้างเคียงอีกก็หลายร้อยไร่จ้ะ
อือหือ
ฤดูหนาวฤดูร้อนเป็นฤดูที่ถึงสิมีพื้นที่หลายปานใดสินค้าก็ใหญ่นำบ่ทันจ้ะ
ผม
เบอร์โทรจ้ะศูนย์ แปด สี่ สี่ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง หนึ่ง ห้าจ้ะศูนย์ แปด สี่ สี่ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง หนึ่ง ห้า Facebook อรณีสำราญรื่นจ้ะ
ครับเดี๋ยวผมแทรกใต้คลิปให้เนาะครับพี่น้องครับเอามื้อนี้ก็คงสิปิดคลิปง่ายๆเลยครับผมปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับผม
จ้ะจ้ะ จ้า
ครับผมขอบคุณหลายๆนะครับหยกฟาร์มครับ
จ้าสวัสดีปีใหม่จ้าโชคๆมันๆร่ำรวยจ้า
ขอบคุณที่ตามรับชมคลิปนี้นะครับพี่น้องครับเอาง่ายๆเลยนะครับปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ให้พี่น้องมีความสุขครับผมขอบคุณที่ตามรับชมกด subscribe ให้ผมเนาะเข้าไปให้ได้แสน subscribe พร้อมๆกันครับปิดท้ายด้วยงัวงามๆของหยกฟาร์มนี่แหละครับนี่นี่ครับโอ้ยตาหักเลยนี่ครับ อ่ะขอบคุณครับผม สวัสดีครับ โอ้ ขอบคุณหยกฟาร์มครับผมแวะไปยามเพิ่นปีใหม่เนาะเพิ่นให้กระเช้ามากระเช้าหนึ่งครับผม แล้วก็สิมีผักปลอดสารพิษครับผมเพิ่นปลูกเองครับ มีหมักพริกลูกโดดมีหมักเขือเนาะมะเขือน้อย แล้วก็มีผักกาดโอ้มื้อแลงเนี่ยสิผัดน้ำมันหอยครับ แล้วก็สิมีข้าวปุ้นครับ เพิ่นเฮ็ดเองเลยครับผมอยู่บ้านเพิ่นเพิ่นนี่ครับ โอ้ย นะครับผมครับขอบคุณหยกฟาร์มหลายๆครับผมไม่ตีจิตรอบนี้ครับขอบคุณหลายๆเดี๋ยวข้าวปุ้นนี่คงสิได้แบ่งพี่น้องแถวๆในมหาลัยนี่แหละครับผมหลายครั้งอีหลีครับ ขอบคุณหลายๆครับ